เพจเชียร์ลุงโพสต์ยอมรับผิดขอโทษฮิวโก้แต่ปิดคอมเมนต์ เล็กฮิวโก้จุลจักรจักรพงษ์ออกมาโพสต์ข้อความว่า Just Quit พร้อมแคปชั่นว่ารวบอำนาจรวบความรับผิดชอบแต่เกิดประเด็นดราม่าหลังเพจเชียร์ลุงนำภาพของตัวเองไปโพสต์ประกอบข้อความว่าถ้าอะไรอะไรมันหนักมากก็ขอกฎอัยการศึกก็ได้นะรับได้ซึ่งฮิวโก้ให้หยุดบิดเบือนข้อมูลและเตรียมจะฟ้องร้อง ล่าสุดพบว่าเพจดังกล่าวออกมาโพสต์ขอโทษยอมรับผิดพร้อมข้อความว่าเรียนแฟนเพจทุกท่านแอดมินขออภัยในการลงภาพนี้เราได้คุยกับทนายของบุคคลในภาพแล้วจึงขอโพสต์ภาพนี้ชี้แจงนะคะโดยในภาพได้ระบุว่าได้ดำเนินการลบภาพแล้วและขออภัยหากทำให้เจ้าของภาพถูกเข้าใจคลาดเคลื่อนและปิดคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวด้านฮิวโก้ได้โพสต์ภาพจากเพจเชียร์ลุงพร้อมข้อความว่าอย่างไรก็ตามทางฮิวโก้ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้และพร้อมจะเรียนรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขการโพสต์ต่างๆให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์บิดเบือนข้อมูลดังกล่าวเกิดขึ้นอีกพร้อมกันนั้นก็ได้แชร์ที่ได้พูดคุยกับแอดมินเพจดังกล่าวโดยถามว่าตอนลงภาพผิดๆเปิดคอมเมนต์ตอนลงภาพขอโทษไม่เปิดคอมเมนต์บ้างเลยครับซึ่งแอดมินเพจเชียร์ลุงตอบกลับว่าจะเปิดเพื่ออะไรมีแต่คำหยาบปกติชื่นชมคุณฮิวโก้นะเราจะลงแต่ชื่นชมดาราเราไม่เคยด่าการเห็นต่างเป็นเรื่องปกติในสังคมเราก็เสียใจนะด่วนสรุปไปคิดว่าแกโพสต์จริงจึงแชร์ภาพลงมาพลาดจริงค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ